ไกลอีกไกลอีก
ว้ายลุก
ว้าวโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ หรือว่าคิดมากเรื่องเกมบ็อกกี้เมื่อกี้เหรอ แค่ปากแต่ปากแค่นะ
คุณรู้ไหม ตำนานจูบของเอมมาลีเขาบอกไว้ว่ายังไง
ไม่รู้อ่ะ จูบก็คือจูบปะมันจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ
ชายเอมรีถ้าได้จูบใครเนี่ย จะถือว่าเป็นสัญญารักกับคนนั้น ไปจนกว่าความตายจะพรากจากกัน
โอ้ my god
You got it เหมือนมันปะ
ที่ เราทำไมเมื่อกี้มันก็แค่เกม ครับเป็นจริงจังอะไรมากเลย
ฮึบพ่อ
เกม นินกับชาลันไปเล่นเกมอะไรกันมา
ไม่มีอะไรนะพ่อ เดี๋ยวนินว่านินขึ้นไปนอนก่อน
นี่กับชลันเล่นเกมอะไรกันลูก
เราเรื่องเกมไปพ่อฟังก่อน
อืม น้ำกิเลน